วันนี้จะพาไปดูการแสดง Namahage นะคะ คลิปนี้ถ่ายเมื่อ2ปีที่แล้วค่ะ วันนั้นเพื่อนสนิทของวากะเขามารับไปช้อปปิ้งค่ะ เราก็เลยไปทานข้าวเที่ยงกันที่ร้านซูชิ แล้วก็เดินซื้อของเดินเล่นในห้าง ช่วงที่กำลังเดินเล่นในห้าง มีการแสดง Namahage พอดีเลยค่ะ ก็เลยเป็นโชคดีของพวกเราที่ได้ดูการแสดงนี้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมกันนะคะเรามาทานมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะ วันนี้เป็นซูชิค่ะ เรามากันที่เมียวดานินะคะ จริงๆนั่งรถไฟมาจากบ้านก็แค่4สถานีค่ะ แต่ว่าวันนี้เพื่อนวากะเขามารับพอดีก็เลยนั่งรถเพื่อนวากะมา ก็ทยอยสั่งกันมาเรื่อยๆเลยค่ะอาหารก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวพวกเราก็ขอตัวทานกันก่อนนะคะทานข้าวกันอิ่มแล้ว เราก็ไปเดินย่อยแล้วก็ไปรอชมการแสดง Namahage กันค่ะ ช่วงที่รอการแสดงจริงเริ่มนะคะ เขาก็มีให้เราแต่งตัวเป็น Namahage ด้วยค่ะ สีชาก็เลยขอลองสักหน่อยค่ะ
誰暗い選手。私。私誰？誰？
เขาบอกให้เราเล่นกับลูกสนุกเขาก็เลยเปิดเพลงให้เราซะเลย คือโฟกัสเล่นแต่กับลูกไม่ได้ดูเลยว่าตอนนี้มีคนมายืนดูเราเหมือนเราแสดงไปเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าอันนี้เป็นการแสดงหลอกนะคะ โอเคเราไปดูการแสดงจริงกันดีกว่า
Namahage มาแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงจริงแล้วค่ะ เมื่อกี้ของสิชาเป็นการแสดงหลอกนะคะ ขึ้นไปเล่นเอง มีเด็กกลัวจริงๆด้วยค่ะ ชุดมันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้ากากดูเป็นยักษ์น่ากลัว แล้วก็มีถือมีดอันเบ้อเร่อเลยค่ะ เด็กเขาก็กลัว ส่วนไทชิของเราก็
เขาก็
งงๆอยู่ค่ะ กลัวนิดหน่อย แต่ว่าออกแนวยังไม่รู้เรื่องมากกว่าค่ะ
เพื่อให้เด็ก
อันนี้ก็คือเขาจะให้ Namahage นะคะ จับเด็กนะคะ
เชื่อ คนญี่ปุ่น
เป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นค่ะ ว่าถ้าให้ Namahage จับสัมผัสหรือว่าอวยพรนะคะ จะทำให้เด็ก สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เราก็อุ้มไทชิไป ให้จับด้วยค่ะ ไทชิน่าจะเด็กสุดในบรรดาเด็กทั้งหมดในวันนี้เลยมั้งคะ
นี่ไทชิของเราไม่กลัว
Namahage เขาก็เลยเล่นกับไทชิเป็นพิเศษเลยค่ะ เล่นจนเด็กคนอื่นมองเลยค่ะ
ไทชิคาวาอิ
เอ๊ะ
You said ไทชิคาวาอิ
<laughs>
はいはい、どうぞどうぞ。อันนี้ forward ให้ทัดให้ทำ Namahage ทัด for like going up
ใช่ใช่ใช่
good health good life
อืม ใช่
for kid
For big
อ๋อ for going up
growing up ใช่
ไทชิไม่กลัว
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการ
ใช่
โอโมจิ
โยนโมจิค่ะ
いきます。
โอเคได้แล้ว
ได้แล้ว เย้เก่งมาก
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ โอ้เก่งไง
ต่อไปก็จะเป็นท็อฟฟี่รูป
โอ้ candy candy
Namahage น่ารักมากเลยอันนี้
<laughs> โอ้ได้แล้ว
ได้เท่าไหร่ได้4อัน
ลูกอมที่ได้วันนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก่อนกินมื้อเย็นก็แวะเล่นเกมวากะเล่นได้กระเป๋ามาด้วยค่ะ
โอเค เสร็จแล้ววันนี้เราก็กลับมาปาร์ตี้ เนื้อย่างกันที่บ้านนะคะ เนื้อย่างนี้เราไปซื้อกันที่ร้านประจำที่นากาตะ
ผัก เราวันนี้มาขอกิน โค้กหน่อย ไปไทชีนั่งฟังป๊าป๊า เล่นกีตาร์ โอเค เราไปเริ่มปาร์ตี้เนื้อย่างกันดีกว่า เดี๋ยวไปป้อนข้าวไทชิด้วย
มาเริ่มย่างกันแล้ว เนื้อย่างของเราวันนี้
Forgot to buy
ผักก็
onion
วันนี้ไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ลืมซื้อ หอมใหญ่มาของโปรดสามีเขา
ไม่มี มาเกกินได้
โอเค คลิปนี้เราก็ลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของไทชิ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sichawaka Vlog ด้วยนะคะ